โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 431 คน มีข้าราชการครู 20 คน พนักงานราชการ 3 คน นักการภารโรง ช่างไฟระดับ 4 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พนักงานขับรถ 1 คน แม่ครัว 2 คน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 29 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเกิดผล แสนพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 อัตลักษณ์ของโรงเรียน อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นเน้นสื่อสารทางภาษาและความเป็นไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน เปิดโอกาสการเรียนรู้สู่วิถีชาติพันธุ์ ปรัชญาของโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม คติพจน์ของโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำเกียรติวินัย โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 บริหารงานของโรงเรียน โดยใช้โมเดล Smart RT4 Model เป้าหมายของ SMART คือ เจาะจง วัดได้ ทุกคนเห็นด้วย มีเหตุผล เริ่มและเสร็จเมื่อไหร่ R ประกอบด้วย Rethink สร้างความตระหนัก Reduce ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น Realistic สอดคล้องกับความเป็นจริง Responsible รับผิดชอบกันทุกส่วนงาน T ประกอบด้วย ทีม การทำงานเป็นทีม Target มีเป้าหมายที่ชัดเจน Timely มีกรอบเวลาที่ชัดเจน Tracking ติดตามและประเมินผลเป็นระยะ 4 ประกอบด้วย For School สำหรับโรงเรียน For Teachers สำหรับครู For Students สำหรับนักเรียน For Teaching สำหรับการสอน โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 จัดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน โดยใช้โมเดล RT4 Learning Model ฝึกทักษะการอ่าน การเขียน การคิด และทักษะภาษาอังกฤษเบื้องต้น โดยผ่านกระบวนการ PDCA และชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ทางโรงเรียนรวมไทยพัฒนา 4 ได้มีการนำผลการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 และข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการประกันคุณภาพภายนอกมาใช้ในการพัฒนาดังนี้ การศึกษาปฐมวัย ตั้งค่าเป้าหมายระบุเป้าหมายคุณภาพของเด็กปฐมวัย สอดคล้องกับจุดเน้น พร้อมทั้งมีการดำเนินโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมต่อพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็กปฐมวัย จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาครูให้มีศักยภาพและส่งเสริมทักษะ การจัดการเรียนรู้ครูได้เข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน และได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากครูที่มีความรู้ ความสามารถในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ได้ดี ด้วยกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภายในสถานศึกษาและสถานศึกษาสาขา พร้อมดำเนินการกำกับ ติดตามนิเทศภายใน มีการประเมินผลการพัฒนาการจะช่วยในการยกระดับ จัดกิจกรรมการศึกษาดูงาน ให้ความรู้แก่ครู โดยกำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทางโรงเรียนมีการจัดอบรมเพื่อพัฒนาทักษะครู ในการสอนสะกดคำ โดยใช้แบบเรียนเร็ว เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านสะกดคำ และการเขียน มีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่อเนื่องทุกปี จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำหนดค่าเป้าหมายประจำปีการศึกษา นำผลการทดสอบระดับชาติมาวางแผนในการพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบเพิ่มขึ้นทุกปี จัดทำโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินงานแนะแนว ดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ ดำเนินงานในรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ทำการวิจัยในชั้นเรียน การนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง การจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในแผนปฏิบัติการประจำปีต่อเนื่องทุกปี นำข้อมูลผลการทดสอบมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน